ครับ
สวัสดีครับผมเพชรเคียนซาเพชรชุมทอง
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
1 เดือนเต็ม
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายมวยเพชรชุมทอง
อยู่ที่ไหนค่ายนี้
สุราษฎร์ครับ
อยู่สุราษฎร์เลย แล้วอยู่นั่นมีใครเป็นคู่บอลซ้อมเรามั่ง
มีพี่ชาย
แล้วก็เพื่อนพี่เพื่อนน้องในค่ายเยอะเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ครับ 14ครับ
สูงเท่าไหร่
158
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
30 40ได้
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยสไตล์เขาครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเสือพยัคฆ์เนาะเคยต่อยกับเขาไหม
ครับ เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
3 ครั้ง
วันนั้นต่อยกันที่
ต่อยกันพัทลุง
อ๋อ เป็นไงมั่ง
เสมอครับ
3 ครั้งนี่เสมอหมดเลยเหรอหรือไง
แพ้1ชนะ1เสมอ1ครับ
อ๋อเดี๋ยวเจ้ากันอยู่
ครับ
วันนี้ไฟที่ 4แต่ที่ต่อย3 ครั้งนั้นต่อยที่ใต้หมดเลย
ครับ
ช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างครับ
เวทเท่าไหร่ส่วนมาก
37ครับ
37ก็วันนี้ก็ต่อยเวทเลยมา37เนาะ
ครับ
แล้วเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
มา เกิน1 ขีดครับ
ก็เนี่ยผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วล่าสุดต่อยใครมา
ต่อยกับเขาครับ
อ๋อ มาแก้มือที่นี่เลย
ครับ
อันนั้นเจอกันล่าสุดนี้เป็นไงเสมอชนะแพ้
เสมอครับ
อ๋อเสมอคิดว่าวันนี้มาชูเดี่ยวไหม
ชูเดียวครับ
มั่นใจเลย เท่านี้ชนะเขาขึ้นนำเขาก่อนเลยนะแต่เป็นไฟที่
มั่นใจครับ ครับ ครับ
4คุมมากี่กิโลไฟนี้
คุมมา2 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
40ครับ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์เพชรเกียรติด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะบ้านนะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณครับ
ผมครับ